รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนนุกูลนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดมีนบุรีนะครับเพราะว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านส่งเรื่องราวของคุณลุงขับรถสองแถวนะครับที่มีลูกพิการเนี่ยติดไปด้วยทุกที่เบาะหน้าด้านคนขับนะครับก็เป็นที่กินที่อยู่ของลูกพิการนะครับส่วนภรรยานะครับก็หนีความลำบากทิ้งไม่มีครอบครัวใหม่ต้องปล่อยให้ลูกพิการเนี่ยต้องอยู่กับคุณลุงเพียงลำพังนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราวของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวขับรถสองแถวแดงยอดนักสู้คุณลุงพุทธายุมลำอายุ 54 ปีท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงพุทธาป่ะครับ
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผมครับ
ผมเอนะครับมาจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา
ครับ
The Mailbox ครับ
ครับผม
อันนี้ลูกคุณลุงใช่ไหมฮะครับ
คุณลูกครับผมลูก
สวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ กาฟิลกาฟิลเหรอครับสวัสดีครับ
กาฟิว น้องกาฟิว
เดี๋ยวน้องเขาต้องทำอะไรอยู่ไหมฮะตอนนี้
ตอนนี้ก็รอจะออกวินแล้วก็รอป้อนข้าวป้อนนม
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณลุงป้อนข้าวป้อนนมน้องให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ
ครับ ครับผมครับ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 
โอเคครับ ครับผม
ส่งข่าวมา หากัน ตรงนี้มีคน
ตอนนี้คุณลุงก็ทำภารกิจเรียบร้อยนะครับน้องอายุกี่ขวบนะฮะ
12 ขวบ
12 ขวบยังกินนมอยู่อะฮะ
ครับกินนมนอนกินดูดขวดนมอยู่แต่ใส่อย่างอื่นเขาไม่กินครับ
กินขวดนมเลยแล้วนมที่ใส่ไปเป็นนมอะไรฮะ
ครับ เป็นนมแลคตาซอยกล่องแล้วก็มาเทใส่ขวดค่อยจะกินแต่ถ้าให้เป็นหลอดนี่เขาไม่กิน
อาหารที่เขากินนะครับ แล้วอาหารข้าวเขาอะฮะ
อาหารก็ไม่มีอย่างอื่นนอกจากโจ๊ก
เอาแล้วเขาไม่กินอย่างอื่นไม่ได้ฮะ
กินข้าวเม็ดข้าวอะไรเขาไม่กินเขาจะแบบเหลวๆกลืนกลืนกลืนอย่างเงี้ย
กินแบบนี้ตลอด
ครับกินแบบนี้ตลอดมา10 กว่าปีนี่แหละที่เลี้ยงมาข้าวเม็ดก็กินไม่เป็นโจ๊กอย่างเดียวครับ
คุณหมอได้บอกไหมครับว่าน้องเป็นโรคอะไรหรือเป็นอาการอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หมอก็เขาก็บอกว่าเป็นแบบสมองพัฒนาการช้าเขาก็บอกที่นี่
คือตั้งแต่กำเนิดเลย
ครับกำเนิดมาคลอดมาเนี่ยตอนแม่เขาอยู่คลอดมาเนี่ยต้องไปอบอยู่เป็นเดือน2
ครับ
เดือน
ครับ
เลือดมันข้นอ่ะหมอว่าเลือดมันข้นต้องไป ละลายกินยาตลอดละลายเลือดทางสมองเขาด้วยพัฒนาการมันช้าช้ากว่าคนอื่นอะไรออทิสติกหรืออะไรนี่แหละที่หมอเขาว่า
เป็นออทิสติก
แล้วก็เขาเป็นไทรอยด์ด้วย
แล้วเขาสามารถที่จะ control ตัวเองควบคุมตัวเองได้ไหมครับ
ก็ได้อยู่แต่ว่ามันต้องพูดกำกับอยู่เรื่อย
ต้องคอยดูแล
คอยดูแลกำกับ ครับ
อยู่ห้ามห่างเลย
ใกล้ชิดตลอด
ตอนนี้คือน้องไม่ได้อยู่ น้องเขาไปไหนฮะ
น้องมาอยู่กับมีคนดูแลให้อยู่พวกลุงวินเขาช่วยกันน่ะเขาก็สงสารลุงบางทีลุงตัวคนเดียวเงี้ยบางทีเขาวิ่งหามันหายก็ต้องช่วยกันตามหา
เพราะว่าถ้าคุณลุงมานั่งคุยกับผมแบบนี้น้องเขาอาจจะซนได้คือ
ครับ หายครับตอนนี้หาย
หายเลย
แน่นอนต้องตามทั่วตลาดไปทั่วเลย
อ๋อตอนนี้ก็คือมีเพื่อนๆพวกกันเนี่ยคอยช่วยดู
มีเพื่อน พวกในวินเนี่ยเขาช่วยดูแลช่วยอยู่
ฮะ แล้วถ้าปกติถ้าเพื่อนๆของคุณลุงไม่มีใครแบบสะดวกหรือไม่มีใครว่างเลยเนี่ยคุณลุงจะดูแลน้องไงฮะ
ลุงก็ ต้องเอาอยู่ในรถตลอด
เอาอยู่ในรถและต้องสตาร์ทรถไว้ด้วย
ครับผม ครับบางทีก็สตาร์ทบางทีมันนานเกินแล้วก็เปิดกระจกลงเอานั่งไปให้เขาเล่นโทรศัพท์เขาก็อยู่แต่พ่ออยู่เขาอยู่ถ้าพ่อลงรถปุ๊บเขาก็ลงถังนี้หายเหมือนกันพ่อหิวน้ำหิวน้ำจะได้ลงไปซื้อน้ำแป๊บเดียวเปิดกลับมาลูกหายละ
ครับ อ๋อคือแค่คุณลุงเผลอนิดเดียวเขาเปิดประตูปุ๊บวิ่งจู๊ดไปเลย
นิดเดียวไม่ได้แล้วครับ ถ้าพ่อลงเขาก็ลงปุ๊บแอบหายเลยตกวินแล้วทีนี้ออกวินไม่ได้ไอ้คันหลังเขาก็ไล่ไล่เราก็ต้องตกวินเรายอมเสียสละวินเราก็ต้องเอารถไปวนมาจอดใหม่แล้วก็ตามหาลูกทั้งแม่คงแม่ค้าทั้งยามโอ้ลุงลำบากมากคนเดียว
ว่าแย่เลยครับ ครับไม่เป็นไรครับคุณลุงไม่เป็นไรครับ
ชีวิตลุงลำบากมาก
ครับ
ก็รู้ว่าแกมีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมอะไรบางทีคนแถวนี้ก็ช่วยกันจับช่วยกันอะไรเงี้ยเด็กนี้ก็จะวิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละเด็กเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะเนาะเขาก็เล่นไปตามภาษาของเขาอะอย่างเมื่อสักพักนี้ก็วิ่งขึ้นไปข้างบนใช่ไหมวิ่งจับกันส่งเสียงร้องเสียงดังลั่นกันไปหมดเงี้ยถึงเด็กคนนี้จะมาเล่นอยู่แถวนี้ใช่ไหมคนแถวนี้ก็จะรู้จักเขาก็จะช่วยดูแลไม่มีใครดุ
ก็สงสารเขาครับไม่มีใครรับสภาพแบบนี้ได้หรอกถ้าใครไม่เคยเจอแบบนี้นะไม่รู้ก็ดูเด็กพิเศษอ่ะอยู่ๆก็วิ่งวิ่งหายไปเงี้ยพ่อต้องไล่จับทุกวันทุกวันอ่ะเขาอยากเล่นนะเด็กอ่ะ
ผมขออนุญาตนะครับแล้ว แม่ของ ลูกคุณลุงล่ะครับ
แม่เขาหนีจากไปหลายปีแล้วเขาไปเอาอยู่กับผัวใหม่เขาญาติพี่น้องลุงก็ด่าลุงว่าเอาลูกมาเลี้ยงยังไงทำไมไม่ทิ้งให้เขาเป็นผู้ชายต้องมารับเลี้ยงลูกก็ลูกเนาะหมามันก็ยังรักของมันเนาะลุงมันมีใครเขาก็อยู่กับใครแต่อยู่กับพ่อเขาไม่เคยถามหาแม่นะต้องลองหาพ่อถามหาพ่อตลอดอยู่เขาไม่อยู่ไม่ได้ก็มาอยู่พ่อเขาก็มีความสุข
ก็ตอนแรกที่เขาเดินเข้ามาครับ ตอนนั้นเขาบอกว่ายังไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกแล้วมาขอขับรถ แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าเขาจะมีแม่มาด้วย แม่ก็คือแม่ของเด็กครับ แต่อยู่ไปสักพักประมาณสักปีสองปีแม่เขาก็ ทิ้งไปก็เหลือแกเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว ซึ่งเห็นก็หดหู่ใจเหมือนกันครับที่แม่เขาทิ้งไปตอนที่เด็กยังมีปัญหาแบบนี้ครับแรกๆเขาก็เด็กนะเขาก็จะถามหาอยู่ถามหาแม่ถามหานี่อยู่แต่ก็เป็นน่าเป็นคุณลุงอ่ะที่แบบคอยพูดคอยให้ความรักความอบอุ่นหลังๆมาเรื่องแม่ไม่เคยพูดถึงเลย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอา
แล้วคุณลุงยึดอาชีพขับรถสองแถวแดงเนี่ยมากี่ปีแล้วครับทั้งหมด
10 กว่าปีละ
ค่าโดยสารยังไงบ้างฮะที่ลูกค้าจ่าย
ค่าโดยสาร8 บาทตลอดสาย
เป็นสายจากไหนไปไหนนะครับ
มินบุรีหัวตะเข้
มินบุรีไปหัวตะเข้
ลาดกระบังครับ8 บาท
ก็คือ 8 บาทยาวเลย
ครับ ครับถ้านั่งคนเดียว8 บาทก็ตามวินก็ต้องไปส่งเขาตีปากก็ต้องไป
ถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้โดยสารก็ยังวิ่ง
ถ้าไม่วิ่งมันจะตก ครับ
ก็ขับด้วยกันมานานแล้วครับสมัยยุคนั้นมันก็ดีครับช่วงนั้นมันดีอยู่นักเรียนเปิดก็พอไปได้อะช่วงนี้ก็ แย่กันมากๆมาเมื่อกี้ได้30 บาท
แกก็เหนื่อยช่วงเนี้ยเพราะว่าคนมันก็ไม่ค่อยมีถามว่ารายได้มันก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแกก็สู้นะต้องดิ้นรนอ่ะจะหยุดก็ไม่ได้มันต้องต่อสู้ทุกอย่างทั้งครอบครัวทั้งลูกไหนจะลูกป่วยเป็นแบบนี้อีกอย่างน้อยก็ค่าใช้จ่ายที่สำคัญ
ตื่นมาก็ต้องมา หาข้าวป้อนน้ำอาบน้ำแปรงฟันให้ลูกอาบน้ำเช็ดตัวก่อน อุ้มลูกมาใส่รถแล้วก็วิ่งขึ้นไปปิดห้องล็อกห้องปิดน้ำปิดไฟพอจะลงออกมาบางทีก็ออกวินไม่ทันเพราะว่าวินมันออกตี 5ก็เลยเลี้ยงลูกไปอย่างนี้แหละตามที่เห็นนี่แหละยิ่งรถยิ่งมาเจอโควิดอย่างเงี้ยเศรษฐกิจผู้โดยสารก็ลดลงตัวนี้ยังค้างค่าเช่าก็อยู่5 วัน 6 วันค่าเช่าไม่ได้ตังค์มันก็วิ่งดึกใช่ไหม2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ลูกก็นอนกินนมกินอะไรก็นอนนอนขดอยู่นี่แหละ
ครับ
ที่ลูกก็ขับรถไปส่งผู้โดยสารเข้าบ้าน ก็ต้องขึ้นไปเปิดห้องเปิดอะไรก่อนค่อยมาอุ้มลูกขึ้นไปเอาลูกขึ้นไปนอนก็จะได้อาบน้ำแล้วก็ยัง4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ครับ
ก็จะได้นอนได้จริงๆก็ไม่มีคนช่วยนอนก็อยู่คนเดียวบางทีต้องอุ้มขึ้นลุงก็ปวดขาทั้งเอวทั้งนี้ร่างกายลุงก็ย่ำแย่นะนั่งขับรถทั้งวัน
ก็คือคุณลุงเนี่ยจะต้องตื่นก่อนตี 5แหละเพื่อที่จะมาเข้าวินนะครับ
มาเข้าวิน มาครับเริ่มสตาร์ทเข้าวิน
แสดงว่าคุณลุงก็ต้องตื่นตี 4เลยแหละเพราะมาดูแลลูกก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็วิ่งวินตี 5จนถึงเกือบ4 ทุ่มเข้าบ้านกว่าจะ
ครับ
จัดการดูแลลูกเสร็จสรรพได้นอนเที่ยงคืนประมาณนี้
ครับ แน่นอนก็ไหนจะตัวเองอีกต้องลูกเรียบร้อยเป็นเลยก็ต้องตัวเองอีกบางทีก็เที่ยงคืน5
ใช่ไหมครับ
ทุ่มแน่นอน
เช้าลงมาเขาก็จะอุ้มลูกเขาลงมาก่อนแล้วไปไว้หน้ารถแล้วก็เขาก็จะมาซื้อของอะไรเงี้ยไปให้ลูกเขาที่รถกลับเขาก็ต้องลูกหลับเขาก็ต้องแบกขึ้นเวลาลูกเขาหลับนะแบบฟิลหลับเขาก็ต้องแบกขึ้นกระไดขึ้นไปขึ้นข้างบนลูกก็โตขึ้นทุกวันสงสารว่าทำไมชีวิตเขาถึงลำบากกว่าเราก็เยอะ
เขาก็เลี้ยงดูหน้ารถแบบที่เห็นเนี่ยครับตั้งแต่ตี 5ตี 4ยัน5 ทุ่มเนี่ยก็ดูแลป้อนข้าวอาบน้ำพ่อเช็ดเก็บเช็ดให้มันสะอาดอ่ะสงสารเขามากๆอ่ะ
คุณลุงวิ่งหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วค่าเช่าค่าแก๊สค่าน้ำมันเนี่ยได้รายได้เท่าไหร่ฮะ
100 กว่าบาทบางวันเมื่อวานนี้วิ่งเหลืออยู่80 บาทซื้อข้าวซื้ออะไรกินซื้อนมลูก
หมดไม่เหลือ
80 ไม่เหลือ
ก็เลยต้องค้างค่าเช่า
นี่ยังไม่ได้จ่ายค่า ครับค้างค่าเช่านะเนี่ย 4-5 วันแล้วไม่ได้จ่าย
แล้วอย่างนี้คุณลุงมีภาระอื่นๆอีกไหมครับ
ค่าบ้านอยู่ที่นี่แล้วก็ค่าบ้านที่แม่เช่าให้แม่อยู่บ้านนอกอีกเพราะว่าแม่บ้านนอกก็ไม่มีบ้านอยู่นะก็ต้องเช่าบ้าน
ที่จังหวัดไหนฮะ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
ครับ
ก็คือต้องส่งเลี้ยงดูแม่ด้วยแล้วก็มีค่าเช่าบ้านต่างจังหวัด
ครับเรื่องดูแม่ด้วย ต่างจังหวัดดี
ของคุณแม่
แล้วก็มี
แล้วก็บ้านที่กรุงเทพเนี่ยที่อยู่ด้วย
ครับแล้วก็มีหนี้สินเยอะแยะหนี้ทั้งธกสทั้งกองทุนหมู่บ้านของลุงอีก
แล้วรวมๆแล้วหนี้ที่คุณลุงมีอยู่ตอนนี้เนี่ย
150,000เนี่ยทั้งต้นทั้งดอก
เท่าไหร่ฮะ
150,000
150,000
ทั้งต้นทั้งดอกหนีมาตาดำหน้ากรุงเทพก็มาหาเงินเผื่อว่าจะไปใช้หนี้ใช้สินเขาไปปลดหนี้เขาก็ต้องมาเช่าห้องอยู่นอนเถื่อเดือนกับลูกห้องก็เปล่าๆลุงก็ทำไปลำบากแค่ไหนก็สู้เพื่อลูกเนาะเหนื่อยแค่ไหนกัดฟันสู้เนี่ยพอเห็นหน้าลูกเราก็มีกำลังใจสู้สู้เพื่อเขา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตา
ผมมาเจอเขาอ่ะเขาเลี้ยงอยู่หน้ารถอะนะตั้งแต่แบบเบาะเลยครับผมก็เห็นสงสารเขาผมมีผมก็ช่วยเขาก็ช่วยเหลือเรื่องเงินนะครับที่ว่าเขาไม่ค่อยมีไงผมก็เลยช่วยเขาไปค่าห้องก็ทวงตามเงี้ยผมก็ช่วยเขาไปแต่นี่ช่วงนี้มันก็แย่ต่างคนต่างแย่
อย่างทุกคนในวินเนี่ยเขามีนมเขาก็จะเอามาให้มีข้าวก็เอามาให้ทุกอย่างนะครับมีคงมีไข่มีทุกอย่างก็ช่วยเหลือแกทุกอย่างคนที่วินนี่คือพร้อมใจช่วยเหลือแกอยู่ครับ
เห็นเขาลำบากมาขนาดนี้ใช่ไหมเราอยู่ขนาดนี้เราก็ต้องสู้เขายังสู้เราก็มีกำลังใจขึ้นมาอีกว่าเราก็ต้องสู้ใช่ไหมชีวิตต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
เวลาที่คุณลุงขับรถไปส่งผู้โดยสารเนี่ยครับบางคนเนี่ยคือเขาอยากจะนั่งหน้ามาเห็นน้องนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วเขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างครับ
บางทีเขาก็มาเคาะประตูเขาก็มาดึงเขาจะขอนั่งหน้า คนที่ก็มองเห็นน้องนอนเขาก็ต้องวิ่งมาขึ้นข้างหลังประมาณนี้
แล้วเขาได้พูดบอกอะไรกับลุงบ้างไหมครับ
เขาก็ไม่ได้พูดหรอกเขาก็เห็นว่าน้องเราดูหน้าตาน้องแล้วเขาก็รู้แล้วบางคนบางทีเขานั่งนี่เขาก็เห็นบางทีเขาก็ป้อนข้าวใช่ไหมคุณสันเขาก็มองเห็นบางทีเขาก็ให้20 บาทบ้างเนี่ยบางทีให้100บ้างนานๆที่เขาบางทีเขาเห็นพวกขาประจำ
ครับ บางทีรถติดอะไรเงี้ยคุณลุงก็นั่งป้อนข้าวแล้วผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยมองเห็นกระจกตรงนี้
ก็นั่งฟังรถติด เขา ก็เห็นว่าเห็นว่าชีวิตลุงนี่ลำบาก
เนี่ยครับก็เลยมีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่งเรื่องราวของคุณลุงมาให้รายการของเราเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนี่แหละครับ
เลี้ยงลูก
ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
คุณลุงครับวันนี้ห้องคุณลุงใช่ไหมครับ
ครับผมห้องครับ
ครับผมครับ อ๋อที่คุณลุงบอกว่ามีเสื่อกับหมอนผ้าห่มแค่นี้ใช่ไหมฮะ
หมอนครับผมครับครับผม
ครับขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเข้าไปดูข้างในนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับเชิญครับเชิญเลยครับ
คุณลุงก็อยู่กับลูกสองคนที่นี่
ครับ อยู่กับลูกสองคน
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องกลัวลูก มันก็อย่างที่บอกไปนะที่เราลำบากกันทั้งเมีย คนนี้ไปก็ไม่เคยเลี้ยวแลมันก็เวลาทุกน้องเวลาทุกนาทีจะอยู่ด้วยกันที่จะกัดฟันสู้อุปสรรค ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง อันนี้
น้องเขาเป็นอะไรครับ คุณลุงครับเมื่อสักครู่เนี่ยฮะที่คุณลุงกำลังพูดอยู่เนี่ยแล้ว คุณลุงก็ร้องไห้ไปด้วยเนี่ย พอหลังจากนั้นเนี่ยผมเห็นว่าน้องกาฟิลเนี่ยเขาก็เหมือน ซึมแล้วก็ร้องไห้ ตามคุณลุงเนี่ยฮะ ครับ
ความรู้สึกเขาก็จะเห็นพ่อร้องนะคิดว่าแต่เขาไม่รู้ รู้เรื่องหรอกต้องอย่างไหนเป็นยังไงเห็นเขาดูอาการของพ่อวิ่งเราก็เคยเอ่ยปากคุยกับเขาว่าชีวิตเราทำไมลำบากเกิดมาทำไมลำบากพาลูกลำบากแต่เรียนแต่ลังก็เคยพูดกับเขาอยู่แต่เขาคงรับรู้ล่ะเขาก็รู้บางทีเขาก็เศร้าบางทีเขาก็ก้มหน้าแต่เขารับรู้หมดแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาพูดไม่ได้จะโต้กลับอะไรแบบออกจะออกอาการวุดวัดวุดวัดเหมือนกับคนใบ้อะพูดไม่ออกประมาณเนี้ยสงสารเขาอย่างมากคือว่าทุ่มเทที่สู้ชีวิตมานี่ก็แบบกัดฟันปากกัดตีนทีก็เพื่อเขาเนี่ยขอให้เขาได้กิน
แล้วเขาคือเรียกได้ว่าเป็น
ที่สุด
ครับ
ในชีวิตของคุณลุงเลยป่ะครับ
ที่สุดในหัวใจผมล่ะถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่เปล่าไม่รู้นะถ้าเขาหายไปแบบเนี้ยถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาไป เพื่อผมก็ ไม่อยากจะอยู่แล้วคิดว่านะ คือว่าเราจะสู้เพื่อเขาบางทีก็พ่อ นมพ่อข้าวก็ต้องป้อนกัดฟันเลี้ยงลูกไปเพื่อลูกนี่แหละ สู้เพื่อเขา ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
คุณลุงทำให้ผมรับรู้ถึงหัวใจแกร่งของคุณลุงเป็นพ่อที่ยอมเสียสละนะครับยอมเหนื่อยนะครับเพราะว่า ลูกของคุณลุงเนี่ยก็คืออยู่ไม่นิ่งเลยนะครับบางครั้งเนี่ยเป็นห่วงลูกจนต้องพลาดงานของตัวเอง
ครับผม
คิวรถก็คือเลื่อนไป
ครับ
ไม่ทันนะฮะความรักที่คุณลุงมีต่อลูกของคุณลุงเนี่ยเต็มร้อยจริงๆนะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณลุงอาจจะเจออุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับแต่สิ่งที่คุณลุงมีก็คือตัวน้อยตัวนี้นะครับที่จะเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับคุณลุงสู้ต่อไปนะครับความเป็นพ่อของคุณลุงเนี่ย เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะครับรายการขอเพียงแค่เขียนมา
ครับ
The Mailbox นะครับวันนี้มาช่วยคุณลุงแล้วสู้ต่อไปนะครับ
ครับครับ ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และสำหรับคนที่เป็นนักสู้แบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับมอบเงินสนับสนุนให้กับคุณลุงไปเลยครับ 10,000 บาทครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญ
เงินจำนวน 10,000 บาทคุณลุงตั้งใจจะไปทำอะไรครับ
ก็จะไม่ใช่หนี้และจ่ายค่าเช่าที่ข้างเขาค่าบ้านครับผมแล้วก็ดูไว้ที่เหลือก็ไว้ดูแลลูกค่านมลูกค่าข้าวลูกครับ
คุณลุงครับผมดีใจด้วยนะครับอย่างน้อยเนี่ยเงินจำนวนนี้มันอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับแต่ก็ทำให้คุณลุงเนี่ยต่อลมหายใจไปอีกขั้นหนึ่ง
ครับ ครับ ครับผม ยังไปพอมีลมหายใจเฮือกหนึ่ง
นะครับ ครับ
ที่มีในทีมงานมาช่วยก็พอประคับประคองชีวิตไปอีกเฮือกหนึ่งนะครับ
และสำหรับใครนะครับที่กำลังดูรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับอยากจะส่งกำลังใจให้กับคุณลุงครับอย่างน้อยนะครับจะได้เป็นค่าเลี้ยงดูนะครับตัวน้อยนะครับหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายให้กับคุณลุงได้มีลมหายใจต่อนะครับสู้ต่อนะครับเพื่อลูกของเขานะครับสามารถส่งกำลังใจมาได้ที่เลขบัญชีที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยครับหรือถ้าใครนะครับมีโอกาสนะครับแวะมาที่ตลาดมีนบุรีนะครับมาใช้บริการนะครับรถสองแถวของคุณลุงนะครับมีนบุรีไปหัวตะเข้นะครับสามารถมาใช้บริการคุณลุงได้หรือถ้าใครนะครับผ่านไปผ่านมาอยากจะมาเจอกับน้องนะครับกาฟิลอยากจะเอานมแลคตาซอยกับโจ๊กเป็นซองแค่นั้นนะครับที่เขาจะสามารถทานได้นะครับพวกขนมอื่นๆเนี่ยคือถ้าเอามาให้น้องน้องก็ไม่ทานใช่ไหมฮะ
โจก ครับโจกสอง ครับ ไม่ครับไม่ทาน
มีนมนะฮะกับโจ๊กนะครับสามารถที่จะซื้อมาฝากน้องได้นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ทั่วประเทศแบบนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ CP และ CP Detailing ครับ สำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตที่คุณเห็นและอยากบอกต่อนะครับสามารถส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 ครับหรือว่าทาง Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox นะครับเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอฝากข้อคิดไว้1ข้อครับบางทีอาจไม่มีพ่อที่ดีที่สุดแต่มีพ่อที่รักคุณมากที่สุดเสมอครับ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิด -19 ยังคงระบาดอยู่ครับ ออกจากบ้านนะครับอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยเจลล้างมือนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างที่สำคัญครับดูแลสุขภาพกันด้วยส่วนวันนี้นะครับผมเอ ภัทรบุตรนะครับคุณลุงแล้วก็น้องกาฟิลนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2:30 นทาง Nation TV ช่อง 22 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ลุงดีใจมากๆเลยครับ ที่ทีมงานเข้ามาช่วยเหลือชีวิตลุง ลุงลำบากมากๆตอนนี้ลุงเหลือกันแค่2 คนพ่อลูก ลุงจะสู้เพื่อเขา ชีวิตนี้พ่อคนนี้เสียสละทุกอย่างได้เพื่อลูก พ่อรักกาฟิลมากนะครับ พุทธายุนลำ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
อันนี้คือทำข้าวต้มมัดตั้งแต่กี่โมงอะครับ
เริ่มทำตอน2 ทุ่มค่ะกว่าเสร็จตี 2ค่ะตี 2เสร็จแล้วไลฟ์ขายพระต่อค่ะ
ยังไม่นอนเหรอตีสอง
ยังค่ะ
มีเวลานอนแค่3 ชั่วโมงกว่าต่อวันเอง ให้น้องพึ่งออกไปขายกี่โมงฮะ
ตี 5ถึง8 โมงเช้าค่ะขายเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียน
ไป แล้วก็พอหลังเลิกเรียนก็กลับมาขายต่อ
ใช่ค่ะหนูต้องทำด้วยค่ะถ้าเกิดทำด้วยขายด้วยมันได้แค่รอบเดียวค่ะไม่ทันเขาไปนั่งขายเราก็มีเวลามาเตรียมของแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้คือสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวเราเนี่ยกี่คนครับ
เมื่อก่อนนี้คือหนูอยู่กันทั้งหมด9 คนค่ะพ่อกับแฟนเพิ่งเสียไปเมื่อประมาณ4 เดือนที่แล้วเป็นโควิดค่ะโควิด ก็เหนื่อยนะคะแต่ท้อไม่ได้ค่ะต้องทำเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาเลี้ยงดูครอบครัวนะคะ